สวัสดีครับพบกับช่างเจกันอีกแล้วนะครับพบกับช่างเจก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์นะวันนี้ก็มากับเจ้า Honda นะครับ CRV Gen 2หลายท่านบอก Honda นี่เป็นรถที่ทำแอร์ยากมากนะสำหรับช่างเจแล้วมันก็ปกตินะไม่ได้มีอะไรแบบ ยากมากนะครับ นะครับ Honda CRV นะครับคันนี้ของ พี่รักไทยนะ ซ่อมมาแล้วนะครับผ่านงานซ่อมมาแล้วแจ้งว่าซ่อมมาหลายรอบแล้วนะครับประมาณ 20,000 กว่าบาทแต่ว่าไม่รู้ซ่อมอะไรบ้างนะไอ้ 20,000 กว่าบาทเนี่ย ยังคิดไม่ออกเลย นะ แน่ๆก็คือ ตู้แอร์นะครับมีการถอดเนาะก็จะเห็นว่าน็อตเนี่ยนะครับเนี่ยน็อตเงินเงินนั่นนะ turn หัวมานะครับโหยาวเลยนะครับน็อตยาวเนาะก็เลย turn มานะครับ มีตรงนี้นะครับจุดหนึ่งนะ แต่ว่าไอ้ CRV รุ่นเนี้ยเนี่ยไอ้เจ้า CRV รุ่นเนี้ยนะครับ มันชอบมีปัญหาเรื่องคอมเพรสเซอร์นะครับ นะเพราะว่า เจ้าของรถนะครับที่ใช้ CRV HRV พวกเนี้ยนะครับรถพวกเนี้ยจะไม่ค่อยรู้ข้อมูลนะครับก็คือซื้อมาคือรถมันใช้ดีก็ใช้ตลอดนะครับ คือแผงคอนเดนเซอร์นะครับมันเล็กนะครับ คือพื้นที่มันเล็กนะครับนะแผงเนี่ยมันอยู่แค่นี้นะครับล่างเนี่ยขึ้นมาถึงแค่ตรงนี้เองนะครับอารมณ์แผงเนี่ยพอๆกับ Honda City นะครับคือแผงมันเล็กนะครับ ทีเนี้ย พอแผงมันเล็กปุ๊บเนี่ย เรียกว่ารอบนะครับการดึงความร้อนในห้องโดยสารที่มันใหญ่มโหฬารเนี่ยมาทิ้งที่แผงคอนเดนเซอร์เนี่ยมันใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานานไอ้แรกๆอ่ะคือมันไม่มีปัญหาหรอกมันก็ระบายความร้อนได้มันปกติแต่เวลาเราใช้งานไปปุ๊บเนี่ยมันมีพวกขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับ เศษใบบงใบไม้เนี่ยเข้ามาอุดตัน ทำให้การระบายความร้อนนั้นมันด้อยลงนะครับพอมันด้อยลงปุ๊บนะ มันก็ทำความเย็นได้ช้าเมื่อทำความเย็นได้ช้านะครับ การทำงานของคอมเพรสเซอร์ก็ทำงานนานเมื่อทำงานนานมันร้อนนะครับเมื่อมันร้อนน้ำมันคอมมันก็จะเสื่อมเมื่อน้ำมันคอมมันเสื่อมการหล่อลื่นก็ไม่ดีดังนั้นก็จะเห็นว่ารุ่นนี้คอมเพรสเซอร์พังกันบ่อย มันก็เป็นเหตุและผลนะครับนี่ ดำปีเลยนะครับ ตาแมวดำปีเลยนะ งานเข้าแล้วนะครับเห็นแค่นี้นะ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่างานเข้าแล้วนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซ่อมอะไร 20,000 นะครับ ก็ดูแล้วมัน คิดไม่ออกจริงๆนะครับมีละมีสายกลางนะเปลี่ยนมาแล้วนะมีสายกลางเปลี่ยนมาแล้ว เห็นไหม ถ้าสายกลางเปลี่ยนคือค่าความร้อนของระบบแอร์มันสูงนะครับ คันนี้นะครับเวลาแดดร้อนแอร์สู้แดดไม่ได้ แอร์สู้แดดไม่ได้ก็ มีได้หลายปัจจัยนะครับแผงระบายความร้อนไม่ดีนะพัดลมระบายความร้อนไม่ดีน้ำหม้อน้ำนะครับ ระบายไม่ดีเพราะว่าความร้อนมันเป็นการแผ่รังสีความร้อนออกมาเนาะหม้อน้ำมันอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับเวลามันร้อนปุ๊บมันก็แผ่ไปด้านหน้าไปด้านหลังเวลารถเราจอดนะครับมันก็เลยทำให้ไม่เย็นนะครับ อันนี้ก็ มีการเอาสลิงนะครับ สลิงพูดผิด <laughs> สลิงมันฉีดยาเนาะเอาสลิงออกจากตัว ปรับฮีเตอร์นะครับ ก็ไม่รู้จะออกทำไมนะครับฮีเตอร์ตอนนี้ซึมไปแล้วถ้าเราปิดฮีเตอร์ค้างไว้ตลอดนะแล้วถ้าเกิดใช้น้ำเปล่านะครับน้ำก็จะไม่วนเมื่อน้ำมันไม่วนมันก็จะเกิดตะกอนด้านในแล้วสุดท้ายฮีเตอร์ก็จะรั่วนะครับ ใครที่ชอบเอาฮีเตอร์ออก หนาวเหน็บโอ้ยชอบจังเลยหนาวแบบนี้แล้วสุดท้ายมันปรับไม่ได้ไงมันหนาวอย่างเดียวเพราะว่า เซนเซอร์นะครับมันก็จะจับอุณหภูมิ ต่ำสุดอย่างเดียวก็คือใกล้จุดเยือกแข็งก็ประมาณ 1.6 ถึง 2 องศานะครับ ก็จะทำให้ น้ำแข็งนะครับเกิดขึ้นในบางมุมของตู้แอร์ได้นะครับเมื่อน้ำแข็งเกิดมันก็จะเกิดการกัดกร่อนโลหะนะครับเพราะว่าตู้แอร์เป็นอลูมิเนียมนะครับ มันจะต่างจากรถช่องรถเรียกว่ารถฟิตนะครับรถที่ส่งผักส่งผลไม้นะครับบางท่านอาจจะเห็นว่าเฮ้ยรถพวกนั้นบางคันมันก็เป็น R134A นะทำไมมันทำอุณหภูมิ-1 องศาได้นะอะไรอย่างเงี้ย-2 -5 ได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันถึงทำได้ทำไมรถยนต์มันทำไม่ได้นะ อันดับแรกเลยต้องเข้าใจว่าบริบทของตัว ฮาร์ดแวร์นะครับก็คือตัวตู้นะครับตัวตู้แอร์เนี่ยนะ ของรถยนต์เนี่ยมันจะเป็น evaporator นะครับตู้แอร์ในรูปแบบของ parallel นะครับหรือไม่ก็ laminate ปัจจุบันนี้มันก็จะมีอยู่แค่2รุ่นแบบนี้แหละไม่ laminate กับ parallel นะมันมีอยู่2อย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นรถฟิตนะครับรถที่มันขนหมูขนผักนะที่เอาแค่อุณหภูมิประมาณลบไม่เกิน-5เนี่ยที่เป็น R134 เนี่ย อันนั้นเขาเป็น แบบ tube นะครับเป็น tube เป็นท่อกลมๆนะครับอารมณ์เหมือน แอร์บ้านอารมณ์เหมือนแอร์บ้านดังนั้นเมื่อฟินมันห่างนะครับมันเป็นท่อกลมๆเนาะมันจะต้องห่างๆอยู่แล้วเมื่อฟินมันห่างการระบายความร้อนของน้ำมันได้นะครับเมื่อการระบายความร้อนของน้ำมันได้เมื่อถึงจุดเยือกแข็งเนี่ยน้ำมันเกาะน้อยมันก็จะไม่เกิดน้ำแข็งเราจึงสามารถลากลงไป อุณหภูมิติดลบได้ก็เหตุปัจจัยมันเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเป็นตู้ลามิเนต parallel นะครับถ้าลากลงไปอุณหภูมิต่ำกว่า1ปุ๊บเนี่ยหรือว่าแตะศูนย์เมื่อไหร่มันจะเกิดน้ำแข็งที่น้ำมันระบายนะครับมันจะเกิดน้ำแข็งพอมันเกิดน้ำแข็งทีนี้แหละครับบันเทิงเริงใจเลยนะครับตู้ก็ก่อนน้ำยาเดือดไม่หมดนะ ของเหลววนกลับเข้าคอม พัง <laughs> สุดท้ายคอมพังนะครับ ไอ้ที่เขาบอกว่า เติมน้ำยาเข้าสถานะแบบน้ำมันจะทำให้คอมพังจริงๆมันไม่ได้ทำให้คอมพังด้วยสถานะ ของน้ำยาที่เป็นน้ำนะ แต่มันพังเพราะว่าไอ้สถานะน้ำเนี่ยเมื่อมันเข้ามานะครับ มันจะไปดันน้ำมันคอมออก นึกออกไหม นะครับสถานะเข้าเนี่ยมันควรจะเป็นแก๊สแต่นี้พอมันไหลกลับเข้ามาเป็นน้ำเนี่ยมันก็ต้องดันน้ำที่มันอยู่ในคอมออกก็คือน้ำมันนะครับคือเอาน้ำมาแทนที่น้ำมันทีนี้มันก็ไม่มีการหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์มันก็พังนะครับก็หลักการง่ายๆนะครับเหมือนกันนะครับที่ถ้าเราเปิดแอร์แล้วมันเป็นน้ำแข็งนะครับท่อเป็นน้ำแข็งมาทั้งเส้นเลยนะไอ้น้ำแข็งเนี่ยที่มันเกาะเนี่ยมันก็จะอารมณ์แบบเป็นเกาะนะครับเมื่อไม่ให้ความร้อนวิ่งเข้ามาได้เมื่อความร้อนวิ่งเข้ามาไม่ได้น้ำยาแอร์มันก็ไม่เดือดด้วยนะครับในกรณีที่มันเป็นน้ำแข็งนะ นะครับเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยมันเดือดไม่หมดดังนั้นขากลับเข้าคอมมันก็จะเป็นรูปแบบของเหลวของน้ำของ liquid แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับ มันก็จะไปแทนที่น้ำมันคอมมันก็ผลักดันน้ำมันคอมออก เรียบร้อยนะครับคอมก็พังคอมก็ดังก็เสียกันไปนะครับเนี่ยปัจจัยมันก็แค่นี้นะครับ ทีนี้ จะซ่อมอะไรกันดีล่ะเคสนี้ทำมาหมดแล้วตาแมวดำด้วย จะเรียกว่างานช้างแหละไม่ได้ช้างธรรมดาด้วยอาจจะช้างสุรินทร์เลยงานนี้ ลูกค้าจะไหวไหมเนี่ยนะครับCRV อะไรไม่ถูกด้วยนะ ก็คงต้อง รื้อระบบกันก่อนนะครับรื้อระบบแล้วก็โทรแจ้งแน่นอนมีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายค่าแรงค่าบริการแน่นอน ตอนนี้ตั้งใจสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เปิดระบบนะครับ เปิดระบบแอร์แล้วนะครับทำงานแล้วนะครับโอ้คอมแอร์ยังสามารถทำงานได้อยู่แต่เข็มนี่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมนะครับลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำแข็งมานะครับนี่ ยังพูดไม่ขาดคำเลยนะครับ เห็นไหม มาแล้วนะครับน้ำแข็งมาแล้วนะ นขาวมาแล้วเนี่ยยังไม่ขาดคำเลยนะครับเห็นเกจก็รู้แล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยลงมานี่แล้วเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวนะครับขาวเลย ไม่รอด <laughs> ไม่แปลกใจนะที่น้ำมันคอมมันดำนะครับ ขาวเลยนะครับ คนชอบให้ท่อมันขาวคิดว่าเอ้ยมันดีมันอุณหภูมิติดลบนู่นนี่นั่นโอ้ก็แล้วแต่ละกันนะผมเป็นช่างตามหลักการหลักทฤษฎีนะครับแล้วก็ทำได้จริงด้วยนะ อ่ะก็คงต้องถอดทั้งระบบแล้วล่ะนะครับ อันนี้ช่างเจก็ทำการนะครับถอดน็อตนะฮะยึดตู้ออกมานะยึดท่อยึดตู้เนาะออกมาก็เนี่ยแหละครับ แหม เทิร์นกันมาซะ ยาวเชียวนะ ตามนั้นแหละนะ เนื้องานมันก็จะบอกว่า อะไรอย่างไงนะครับเนื้องานมันจะเป็นตัวบอกเอง อันนี้เราทำการถอดท่อแป๊บนะครับออกมาทั้งยวงนะครับ มีการนี่นะครับดำอยู่ในนี้นะครับ ก็ต้องทำการถอดล้างให้หมดนะครับถอดล้างทุกชิ้น คอมยังทำงานได้อยู่นะครับ นี่ทำการถอดกันชนออกนะครับเพื่อดูนะว่าทำอะไรมาบ้างนะเพราะว่าต้องไล่ใหม่หมด ก็นี่เห็นแล้วนะครับก็มีท่อแอร์นะครับสายกลางเปลี่ยนเนาะ แผงนะครับก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ แผงเทียมนะยี่ห้ออะไรล่ะเนี่ย ไม่มีระบุไว้นะครับ ไม่มีระบุยี่ห้อไว้เลย ก็จะทยอยถอดให้หมดนะครับมันต้องล้างให้หมดนะครับหรือไม่อาจจะต้องยกเปลี่ยนต้องดูกันอีกทีหนึ่ง นี่เราทำการถอดชุดพัดลมออกไปก็จะเห็นคอมเพรสเซอร์ด้านล่างนะครับ สังเกตนะครับตรงนี้จะมีการเชื่อมท่อเนาะ คอมเปลี่ยนมาแล้วนะครับ คอมเปลี่ยนมาแล้วเป็นคอมลูกสูบเนาะ เปลี่ยนมาแล้ว ก็ คิดว่าระบบน็อกนะครับระบบน็อกแล้วไม่ได้ล้างระบบ นะครับไม่ได้ล้างระบบก็เลยดำอีกแล้วนะครับก็ต้องแกะออกมาล้างแหละนะ แกะออกมาล้างแล้วก็เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรสิ้นเปลืองนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของแผงคอนเดนเซอร์นะครับเอาตัว dryer ออกมานะครับนี่ โอ้โหนะระยิบระยับจับตานะครับ ไม่รอดนะครับ คอมเพรสเซอร์สึกหรออย่างหนักนะครับ อยู่ในนี้ด้วยนะ ก็ ก็คงต้องบอกว่าต้องประหยัดต้นทุนนะเนาะไม่ใช่ประหยัดต้นทุนนี่ก็คงต้องบอกว่า ต้อง save งบให้ลูกค้านะครับเพราะว่าซ่อมมาเยอะแล้วนะครับเปลี่ยนทั้งแผงตู้ก็น่าจะไม่รอดแหละแต่ว่า ไม่ไล่ระบบนะครับเปลี่ยนคอมตู้แผงมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ไล่ระบบมันก็เลย เหนื่อยหน่อยนะครับ ก็ต้องมานั่ง ล้างนะครับแล้วก็ set up มันใหม่ครับ มาทำการล้างแผงภายในนะครับภายนอกนี้เจจะยังไม่ล้างเลยนะครับบอกก่อนว่ายังไม่ล้างเลยนะครับจนกว่าจะใกล้ส่งงานนะครับคือเสร็จทุกอย่างแล้วเดี๋ยวค่อยล้างแผงทีหลังเพราะว่าต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะครับให้มันสกปรกให้มีคราบมีขี้ฝุ่นแบบนี้นะครับเพราะว่าต้องการดูว่าแผงตัวนี้นะครับจะไหวอยู่ไหมนะครับ ว่ามันจะไหวอยู่ไหมไม่ใช่ว่าล้างแผงปุ๊บแผงมันโปมันชื้นมันอะไรแล้วทีนี้แรงดันเนี่ย มันก็เรียกว่าอาจจะต่ำนะพอแรงดันต่ำปุ๊บเราก็อาจจะประเมินว่าโอเคแผงระบายดีส่งงานแต่ว่าแผงแห้งจริงหรือว่าลูกค้าไปใช้แล้วมันเปื้อนขี้ฝุ่นเนี่ย มัน จะเรียกว่าถ้าเราไปล้างมันจะไม่เห็นจุดพีคอะนะครับดังนั้นการ set up ระบบเนี่ยแผงแอร์เนี่ยช่างเจจะล้างทีหลังเลยนะครับเว้นแต่ว่าระบบมันมาดีนะครับไม่ได้ดำไม่ได้มีอะไรผิดปกติโอเคนั้นก็ล้างกันไปนะครับแต่เนี้ยระบบมันดำมันนอกมาเนาะเราก็ต้องหานะครับหาสาเหตุป้องกันแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปก็จะทำการล้างภายในด้วย ตัว F9000 นะครับตัวนี้ ล้างกันไป หลังจากที่เราทำการ ล้างไส้ในนะครับของแผงคอนเดนเซอร์เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาติดตั้งตัว dryer นะครับตัว dryer ตัวนี้ก็เป็นของทางเดนโซ่นะครับเป็นอะไรคุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว กรองนะครับเราก็ทำการล้างเรียบร้อยเอี่ยมนะครับ ไม่มีอะไรตกค้างท่อก็ล้างแล้วนะครับ เดี๋ยวทยอยประกอบ ตัวแผงคอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็ตัวท่อบางส่วนนะครับเข้าสู่ ระบบนะครับแล้วเราก็จะทำการ flushing นะครับ flushing เพื่อไล่น้ำมันนะครับที่ ยังตกค้างอยู่ในคอมเพรสเซอร์นะครับหรือว่าอาจจะมีซ่อนอยู่ในบางมุมของตัวแผงคอนเดนเซอร์นะครับเอาออกให้หมดแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ทำการถอดตู้แอร์นะครับ อันนี้ทำการติดตั้งตัว dryer นะครับเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าไอช่องเนี้ยนะครับช่องกระบอก receiver เนี่ย ไม่มาตรฐานนะอันนี้บอกให้รู้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าจะเห็นไหม dryer เนี่ยมันลงมาอยู่ด้านล่างเลยนะครับเรียกว่าปิดรูด้านนี้เลยนะครับปิดรูด้านนี้เลยโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีระยะ flow ประมาณหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันมาโดน dryer เต็มๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอันนี้คือขาออกจากแผงเนาะเพื่อที่จะเข้าอย่างนี้แล้วก็จะไปออกท่อเส้นนู้นนะครับ คือการออกแบบมาไม่ดีนะครับ เราก็ทำการต่อวงจรนะครับระหว่างคอมแอร์แผงแอร์แล้วก็ท่อแอร์นะครับในส่วนนี้เนาะในส่วนของตู้แอร์จะยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ ต่อนะครับเครื่อง flushing นะครับต่อเครื่อง flushing นะครับเพื่อผลักดันนะครับน้ำมันที่ยังตกค้างอยู่ในคอมเพรสเซอร์นะครับ เอาน้ำมันที่อยู่ในคอมเพรสเซอร์ออกนะครับอันนี้เราก็จะ เห็นนะครับว่าเนี่ยน้ำมันน้ำยาแอร์ที่เราอัดเข้าไปเนาะก็จะผลักดันกันออกมานะครับ ชัดเจนนะครับ อ๋อลืมบอกล้างตาแมวจนใสแล้วนะก็เลยเห็น นี้ช่างเจก็มาทำการถอดตู้นะครับ สลักยึดกล่อง ECU นะครับไม่เหลือแล้วนะไม่มี นะครับโยกเยกโยกเยกมาเลยนะครับกำลังถอดดูกำลังถอดอยู่เนาะมันก็ นะ มันไม่มีมานะครับมันต้องถ่ายเห็นก่อน นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์นะครับไม่ได้เปลี่ยนมากนะสภาพนี้แล้วก็ห้อยตองแต่งนะครับโฟม ผมไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะ อันนี้นำตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับก็ ตู้เดิมนะครับตู้เดิมติดรถโชว่านะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ตัวตู้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วซ่อมอะไรล่ะเนี่ยนะครับ ซ่อมไป ลูกค้าแจ้งว่ารวม 20,000 เลยนะครับ ไม่รู้จริงๆว่าซ่อมอะไร นะครับคอมก็เชียงกงเนาะแผงก็แผงเทียมโนเนมด้วยไม่มียี่ห้อนะครับไม่มีระบุว่าใครนำเข้าหรือว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ ก็คงไม่อะไรอะสภาพนี้เปลี่ยนเลยนะครับนี้ช่างเจก็ไปเบิกนะครับตัวตู้แอร์มาเป็นที่เรียบร้อยตัวนี้เป็นตู้แอร์นำเข้านะครับเป็นตู้แอร์นำเข้าเพื่อที่ จะไม่ให้งบมันสูงนะครับเพราะว่าตู้ของ CRV นะครับบอกเลยว่า สูงปี๊ดนะ <laughs> ครับค่าตัวเขาสูงปี๊ดนะครับ ก็ใช้เป็นตู้นำเข้าตัวนี้เขียนวันที่เรียบร้อยนะครับ วันที่4เดือน7นะครับปี68รับประกันชิ้นอะไหล่คือตัวตู้เนี่ยรับประกัน2ปีนะครับงานประกอบรับประกัน1ปี ทุกอย่างก็คือเป็นตู้ชนิดเดียวกันนั่นแหละนะครับทุกอย่างตรงกันเป๊ะที่ไม่ตรงนะครับและไม่เหมือนเลยนั่นก็คือ Expansion Valve นะครับ ตัว Expansion Valve นั้นไม่เหมือนกันนะครับช่างเจจะใช้เป็นวาล์วที่เอาไว้ใช้ใน Suzuki Swift เนาะเอามาใช้แทนวาล์วเดิมวาล์วเดิมจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับถ้าวาล์ว gen ใหม่ๆมันจะเป็นเรียวๆนะครับวาล์วมันจะไม่เหมือนกันนะครับขนาดตัวนี้มันจะสั้นกว่าเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ รู้ทุกอย่างตรงกันหมดนะครับมีเหตุผลด้านงานเทคนิคก็เลยต้องใช้วาล์วตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับน้ำมันมันดำทั้งระบบนะครับไหม้อยู่นั่นนะครับดำปีนะครับขาเข้านะ ก็เปลี่ยนไปเลยดีกว่าเพราะว่าตู้มันอายุเยอะแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ซ่อมอะไรทำอะไรมาอย่างไงไม่รู้อ่ะคือ จาก การให้ข้อมูลนะของพี่รักไทยนะครับ ก็ ทำมาแล้วนะ2 มือแล้วนะครับ ไม่จบไม่สิ้นก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นมีเปลี่ยนคอมกับเปลี่ยนแผงนะคอมก็เป็นเชียงกงมือสองเนาะแผงก็เป็นแผงเทียม อะไรไม่รู้นะไม่มียี่ห้อนะครับ แถม ช่อง dryer ก็ไม่ได้ สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ ไม่มีปัญหานะครับ แก้ไขได้เดี๋ยวปรับเซตแก้ไขได้อยู่ นี่ก็งานเข้าอีกแล้วนะครับน็อตขาดนะครับ ประกอบตู้เข้าที่ยึดน็อตนะแหมเหลือใส่ blower ก็เสร็จแล้วน็อตขาดเฉยนะครับ โอ้โห ต้องไปเบิกวาล์วก่อนนะครับ ไปเบิกวาล์วมานะส่วนน็อตตัวนี้เดี๋ยวค่อยบ่งออกทีหลังนะครับ อันนี้เราก็ไปเบิกนะครับ ตัว Expansion Valve มาใหม่นะครับ เป็นExpansion Valve ของ Civic Dimension นะครับตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่น อันนี้ก็ตู้ Civic Dimension นั่นแหละนะครับ ใส่ตรงรุ่น เดี๋ยวปรับแต่งอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ประกอบเข้าที่เข้าทาง100น็อตเหมือนเดิมนะ อันนี้เราก็ทำการ vacuum นะครับ หลังจากที่เราประกอบท่อนะครับ ประกอบตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำมันคอมน้ำมัน UV เรียบร้อยนะครับ ก็ vacuum ตัวนี้นะไปใช้น้ำยานะครับ เป็นของเบอร์ Silverstone นะครับ ใช้ support ในระบบ R134 และ 1234 YF เป็นน้ำยา เรียกว่า product ใหม่ของทาง Blue Planet นะครับ เอามาใช้กับ CRV นะครับ เพราะว่า CRV นั้น มันชอบมีปัญหาเรื่องการระบายความร้อนนะครับมีปัญหาการระบายความร้อน เพราะว่าห้องโดยสารมันใหญ่นะครับ แผงแอร์มันเล็ก คอมมันชอบพัง น้ำมันมันเสื่อมไวนะครับน้ำมันมันเสื่อมไว แล้วก็การไหลกลับนะครับ มันก็น้ำมันคอมนะ การไหลกลับของระบบเนี่ย มันจะช้ากว่า ปกตินะครับ ช้ากว่ารถปกติตรงที่ให้สังเกตพอออกจาก ตู้แอร์ปุ๊บนะครับ มันก็จะพุ่งขึ้นบนนะครับเอียงพุ่งขึ้นบนนะ เนี่ยมันก็จะเป็นขยงขยักเนี่ย การไหลเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแอ่งกระทะเห็นไหม เป็นแอ่งกระทะ ดังนั้นน้ำมันคอมเนี่ยมันก็จะไหลกลับช้า ดังนั้นทำ CRV มันจำเป็นที่จะต้อง set up น้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ เพื่อให้มัน support ตามข้อต่อเหล่านี้ด้วยนะครับ ต้องเผื่อระยะการตกคงตกคร่อมด้วย ไม่งั้นเดิมๆคอมพังนะครับ มาดูค่าการทำงานกันนะครับ อันนี้ low pressure นะครับ อยู่ที่ประมาณ 24-25 นะครับ high 150 นะครับ high 150 ตาแมวนะครับนะใสเลยนะครับ ใสเลย มีไรน้ำวิ่งบ้างเล็กน้อยนะครับ มาดูอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ลมส่งนะครับ มาที่ 8.1 นะครับ 8.1 แล้วนะครับนี่เดี๋ยวปล่อยให้มัน run ระบบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบตัดแล้วนะครับไม่มีน้ำแข็งนะครับไม่มีน้ำแข็งเกิดขึ้นนะครับ ปกติเลยนะครับปกติไม่มีน้ำแข็งเกาะนะครับ เมื่อกี้ตัดเนาะ แต่เห็นแวบๆคือประมาณ7นะครับประมาณ 7.5 นะครับก็เรียบร้อยนะครับความเย็นก็ได้แล้วนะครับ ความเย็น ในห้องโดยสารความเย็นได้แล้วนะครับฝั่งนู้นฝ้าขึ้นเลยนะครับ รถวิ่งมานะครับ 267,225 กิโลเมตร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำระบบมาเยอะแล้วคันนี้ก็ ไล่ใหม่นะครับล้างไล่ใหม่ระบบมันดำด้วยนะครับ คอมนะเปลี่ยนเป็นคอมมือสองมาแล้วแผงก็ แผงจีนนะครับแผงจีนยี่ห้ออะไรไม่รู้ไม่มีนะครับไม่รู้ใครนำเข้านะครับ แล้วก็ตัวตู้นะครับเป็นตู้เดิมแต่ว่าสภาพมันไม่น่าใช้ต่อแล้วนะครับก็เลยจัดการเปลี่ยนไปเลยนะครับ เนี่ยอยู่เลข7แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้รันแบบ 100% นะครับ test แบบ 100% รับประกันนะครับตัวตู้แอร์นะครับตัวอะไหล่2ปีงานประกอบ1ปีนะครับช่างเจขันนงขันน็อตไม่แน่นก็ เคลมงานได้นะครับถ้าเกิดมันมีการลงการรั่วนะครับแต่ถ้าขับไปแล้วแผงแอร์ โดนสะเก็ดหินหรืออะไรไม่รู้พุ่งรั่วอันนี้ไม่เกี่ยวกับช่างเจนะครับหรือว่าใช้ไปคอมรั่วคอมเสียคอมพังอันนี้จะไม่เกี่ยวกับช่างเจเช่นกันนะครับตัวคอมเราไม่ได้แกะออกจากตัวรถนะใช้น้ำยาเข้าไปล้างนะครับดังนั้นก็เลยไม่มีประกันอะไรนะครับ มีประกันเรื่องตู้แอร์นะครับกับงานประกอบนะครับพวกขันนงขันน็อตอย่างเงี้ยนะครับ แต่มั่นใจว่าขันแน่นแน่นอน อ่ะโอเคนะครับผมขอบคุณครับ